กินข้าวอิ่มแล้ว หลิวกินข้าวอิ่มแล้ว พุ่น พุ่น หางก็ร่วง หลิวหางร่วง หิวข้าวก็เข้ามาเลย เข้ามากินเสร็จก็จะออกไปเลย ดูดิหางเหลืออยู่ตะม้อยหนึ่ง หางไปไหนหมดเนาะอาหลิวแม่นี่เนาะ อาหลิวแม่หางไปไหนหมด ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องไปมาจอยอยู่หน้าประตู มาขอข้าวกิน กินข้าวเสร็จก็จะเดินออกจากบ้านไปเลย เจ้าหลิว เจ้าหลิว เนี่ยสามกิโลได้พี่น้องนักหนักอุ้มเบิ่งเนื้อแขน เพิ่น รอกว่าโมได้เพิ่น อาหลิวสุดหล่อของแม่ ไปหาสาวเหรอ อาหลิวไปหาสาวเหรอ เลี้ยงมาเพื่อสิใหญ่พี่น้อง เลี้ยงแต่ออกจากไข่ โอ้โหแต่ว่าเจ้าของมีแม่เป็นไก่คิดว่าเจ้าของมีแม่เป็นคน